ก็วันนี้จะมาบอกว่า แค่เธอเชื่อนะ มันก็กลายเป็นความจริงเรียบร้อยแล้วนะ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่เธอเชื่อ มันจะกลายเป็นความจริงในชีวิตเธอทันที แต่ไม่ใช่เหมือนกับว่าฉันเชื่อว่าฉันรวยแล้ว ฉันจะรวย อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะหมาย ถึงหมายความว่าความเชื่อมันทำให้ทุกอย่างเป็นเรื่องจริงหมดเลยสำหรับเธอ อย่างเช่น ฉันเคยมีอะไรนะ ยันรูนแม่มดแปะไว้ตรงเนี้ย แล้วฉันก็มโนว่ามันทำให้ฉันขายดี ฉันก็เลยเอามาใส่ โอ้ยขายดีขายดีเพราะยันรูนแม่มด สักพักหนึ่งฉันก็เริ่มสงสัย ว่าทำไมลูกค้ามันหายไป ฉันก็เลยลองเอาออกฉันว่าฉันไปโทษยันรูนว่าลูกค้าหายไปไหนฉันก็เอายันรูนออก เสร็จปุ๊บ เอายันรูนออกลูกค้าก็มาซื้อเหมือนเดิม กลับมาซื้อเหมือนเดิมก็เลยเอ้า ที่ผ่านมาที่กูเชื่อว่ามึงทำให้กูขายดีนี่กูคิดไปเองว่ะ นี่ก็เป็นการการันตีแล้วว่าถ้าเราเชื่ออะไรมันจะเป็นความจริงทันที ต่อให้เธอจะแบบอุ้ยหมอดูนี่แม่นมาก คนนั้นคนนี้แม่นมากเลิศเลิศศักดิ์สิทธิ์ เธอเชื่อปุ๊บมันคือความจริงเรียบร้อย มันคือความจริงเรียบร้อย 100% อย่างที่อาจารย์เบียร์บอกเห็นไหมเหมือนตอนนั้นอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมชีบอกว่าชีมีช่วงหนึ่งชีเขย่าหิ้งพระชีบอกว่าเขย่าหิ้งพระแล้วลูกค้าเยอะชีก็เขย่าทุกวันแต่พอไปไปมา ชีป่วยชีก็ไปเขย่าหิ้งพระก็ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนมาช่วยชีตอนป่วยชีก็เลยเพิ่งรู้ว่ามันไม่มีจริง ฉันก็เลยเข้าใจเหมือนกันว่า สิ่งที่เธอเชื่อ สิ่งที่เธอเชื่อมันจะเป็นความจริงทันทีใครมาบอกเธอ เธอก็จะไม่ฟังเธอจะไม่ฟังใครทั้งนั้น อย่างเช่นฉันพูดอย่างนี้เธอก็ไม่ฟัง เพราะเธอเชื่อมันว่าเป็นความจริง เพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่เธอจะเชื่ออะไรเนี่ยมันทำให้เป็นความจริงนะอย่าลืมอย่างเช่น อีนี่มันไม่ชอบกูแน่ๆเลยดูมันทำหน้าทำตา มันไม่ชอบกู เชื่อไปแล้ว ความเชื่อทำยังไงคะ เป็นความจริงความจริงสำหรับเธออ่ะมันเป็นความจริงสำหรับเธอไปแล้วอ่ะแต่เรื่องปกติคือไม่มีอะไรนะยังไม่มีใครไม่มีใครสนใจชีวิตใครด้วยนะไม่มีใครไม่ชอบใครไม่มีใคร เหม็นขี้หน้าใครหรอก แต่ความเชื่อของเราสร้างความจริงให้เราหมดแล้ว คนนี้ไม่ชอบฉันคนนี้ไม่ชอบฉันคนนี้ไม่ชอบฉันฉันเกลียดทุกคนพวกคนเลว ไม่ชอบเขากลับทั้งที่ เราสร้างมันขึ้นมาเองคือมันเป็นความจริงสำหรับเราอ่ะแต่ในชีวิตจริงอ่ะมันไม่มีใครเกลียดใครหรอก ถ้าเกลียดกันก็คือตบกันเลยเนี่ยแหละคือความจริง แต่ ถ้าเกลียดกันคือ ต้องเดินมาบอกเลยว่าเนี่ยฉันนะไม่ชอบเธอ ต้องบอกกันต่อหน้าเหมือนสังคมฝรั่งมันถึงจะเป็นความจริงเพราะว่าเราได้เห็นด้วยตาของตัวเองว่าเขาพูด ได้ยินด้วยหูของตัวเองว่าเขาพูดว่าเขาไม่ชอบฉันแต่ไม่มีใครมาพูดว่าเขาไม่ชอบเราเราคิดไปเองล้วนๆถึงบอกว่าความเชื่อที่เราเชื่อมันเป็นความจริงหมดเลยนะถ้าเธอเชื่ออะไรก็ตามคนนั้นไม่รักฉัน วิอันนี้ศักดิ์สิทธิ์วู้มันเป็นความจริงหมดเลย นั่นแหละ ฉันจะบอกแค่ว่า ถ้าเธอเลือกเชื่ออะไรมันคือความจริง แค่นั้นมันคือความจริง ตอนนี้ฉันไม่เชื่ออะไรแล้วนะ เพราะว่า เราได้ รับรู้แล้วว่าแค่เราเชื่อทุกอย่างเป็นความจริงหมดเลย ก็เลยไม่เชื่ออะไรแล้ว เพราะว่าเชื่อสิ่งที่หูตัวเองได้ยินแล้วก็ตาตัวเองเห็น แค่นั้นแหละ